สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่วัดของสวุวรรคีรีตำบลคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะโดยวันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกท่านมาชมจีปถาถพันสถานบ้านคูบัวค่ะค่ะซึ่งสถานที่แห่งนี้จะแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิตภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมของชาวชาติพันธุ์ไทยยวนค่ะแบรนนี่ก็คือด้านในของจีปถาถพันสถานบ้านคูบัวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมกันที่ชั้นที่1น,นะคะจิปาถันสถานบ้านคูบัวเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นของชุมชนเกิดจากความริเริ่มของชุมชนหลายองค์กรในพื้นที่เพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธรารณะในแง่าการสืบทอดวัฒนธรรมไทยยวนที่ปัจจุบันหลงเหลืออยู่เพียงแค่ภาษาพูดและการทอผ้าจกบเท่านั้นค่ะโดยมีดออรอุดมสมพร เป็นผู้ริเริ่มและดำเนินการจัดตั้งจีปาถาพันสถานบ้านคูบัวแห่งนี้ค่ะอาคารจีปาถาพันสถานบ้านคูบัวมีทั้งหมด2ชั้นโดยชั้นแรกจะจำลองถึงวิถีชีวิตของชาวไทย,ยวนมีเครื่องใช้เครื่องมือทำมาหากินวางจัดแสดงให้ชมและใช้หุ่นทีเพึ่งเป็นตัวสื่อค่ะ และนี่ก็เป็นชั้นที่2นะคะจัดแสดงเกี่ยวกับภูมิปัญญาค่ะและชั้นที่2เป็นชั้นแสดงภูมิปัญญาและการประกอบอาชีพของชาวไทยยวนที่ได้เคลื่อนย้ายมาจากเมืองเชียงแสนไปอยู่ที่คูบัวเมื่อประมาณ200ปีมาแล้วค่ะ การเข้าชมจีปาทาพันสถานบ้านรูบัวแห่งนี้ไม่ได้เสียค่าเข้าชมเพียงแต่อย่างใดคะ่ะแต่สามารถบริจาคได้ตามกำลังศรัทธาเพื่อเป็นค่าทานุบำรุงในการดูแลรักษาคะ่ะ หากวันหยุดท่านใดยังไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวที่ไหนแนะนำให้มาที่นี่กันนะคะรับรองว่าท่านจะได้ทั้งความรู้และท่านจะต้องเพลิดเพลินไปกับสิ่งของที่หาดูไม่ได้จากที่ไหนอีกแล้วค่ะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะที่เราพาทุกท่านไปเที่ยวชมจิปปานหาพันสหายบ้านคูบัวในวันนี้ค่ะและยังสามารถเข้าไปเยี่ยมชมวัดของสวนคีรีและกาดวิถีชุมชนคูบัวได้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลากันไปก่อนคะ่ะสวัสดีค่ะ